ให้เขาส่งก้อนหินมาให้เธอ
ว้า พี่เขาคงไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอก
ไม่แน่หรอก นี่ไง เดี๋ยวฉันจะรีวิวให้นะ
อะไรคืออะไร
มา เดี๋ยวป๊าจะรีวิวให้
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
นี่ไงฉันจะรีวิวให้
น่
เดี๋ยวฉันจะรีวิวให้
อันนั้นคือ เธอคิดว่ามันคืออะไร
แป้งไง
ไม่ใช่
อุ้ย
เธอดูก่อนว่ามันคืออะไรเธอรู้เปล่า
เอ้ย ไม่ใช่เอาอย่างนี้หรอ
ไม่รู้เธอดูมันคืออะไร
ไม่รู้ดิ
เธอคิดว่ามันคืออะไรล่ะก็เธอจะรีวิวอ่ะ
แล้วข้างล่างนี่คืออะไร
เธอคิดว่ามันเป็นอะไร
อ๋อ
เธอคิดว่ามันเป็นอะไร
แล้ว แป้งไง
ไม่ใช่แป้งทำไมแป้งถึงเป็นสีชมพูแล้วเธอว่ามันเป็นอะไร
แป้งแบบว่าให้หน้ามันฟุ้งฟิ้งอะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ก็มันเป็นเอออะไรคือเขาเรียกว่าอะไร
แป้ง
เอาเจ้า
แป้งหน้าฟุ้งฟิ้ง
เอาไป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 อย่างอื่นเถอะไปไป
โอเค นี่แป้งหน้าฟุ้งฟิ้งเหมือนกันแต่ว่านี่เป็นอีกสีนะเดี๋ยวเราลองไหม
<laughs>
อืมอันนี้เอาไว้ก่อน โอ้นี่อะไรไม่รู้แกะดู โอ้นี่น่าจะเป็นน้ำหอม
ลองดูซิว่าหอมเปล่า
โอ้ เด็กแคร์
ลองลอง กดยังไง
ใช่ไงวะ
ระวังโดนหน้านะ
อุ้ยอุ้ย
<laughs> หยุดจบ แล้วเดี๋ยวมารีวิวต่อด้วยเอาก้อนหินทับมันไว้ มาแกะ ดูซิว่าหอมเปล่า
โอ้หอมเหมือนอันนี้อะของน้องโปรดอะ
อืม
ที่อะไรนะ เอาแล้วนี่
เข้ามาดูข้างในได้ค่ะกดกดยังไงอะมันกดยังไง
แล้วมันใช้ไง ไม่รู้ดิ ก็
กดดีมันต้องมีที่กดหรือเปล่า
เปิดนี้หรอ
กดดีลองกดดีมาออกมาแล้วนะ
เออ
กดไงอะ
ไม่รู้ดิ
มันต้องมีที่กดดิ
เนี่ยจะเปิดตรงนี้ปะ
ว่าเขาจะให้เราใช้แบบนั้นมันคงเป็นไปไม่ได้อ่ะ
อืม
เออช่างมันเถอะ
เอา
<laughs>
นี่ไง
อุ้ยไม่ใช่พอเถอะพอเถอะเดี๋ยวค่อยถามพี่เขาก็ได้ ใช้อันนี้หรอ ว่ามันต้องมีอะไรกดไหม
ใช่ โอ้
เออไว้ก่อน
อันนี้ไว้ก่อน
<laughs>
อืม
อืมหอมอืมนั่นคือ
ไม่ใช่อันนี้เหมือนกัน แต่มันเป็นคนละกลิ่น
เออดู
กลิ่นคุโดโมะ
<laughs> กินอะไรกินเนื้อหอมไหม หอมไหม
กลิ่นนี้อ่อน หอมแต่ว่าอ่อนมาก
อ๋อโอเค
แต่กลิ่นเมื่อกี้แรงมาก แรงติดจนถึงตอนนี้ โอ้ยมีกลิ่นไฮยีนด้วย
<laughs>
มีกลิ่นขี้ เออที่กลิ่นไฮยีนว่ะ
เออ
ตัวนี้ก็ขายได้เนาะ
อืม
สุดยอดอ่ะ มันทำอะไรอะกลิ่นไฮยีนทำไมไม่เอา
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
เออถ้าเธอเธอไม่เอา เนี่ย
หอมไหม
เหมือนน้ำยาปรับผ้านุ่มเดะ
อืมโอเค
เธอซื้อมาทำไม
ก็มาฉีดไง
ตลกเธอ
อืม
ก็แค่เอาน้ำยาปรับผ้านุ่มใส่
ไม่เหมือนไม่ no no
เหมือนกันเขาก็เอาจากหัวเชื้อของไฮยีนนั่นแหละ
ไม่เอ๊ะนั่นคืออะไร
อันนี้น่าจะเป็นลิปสติกเนี่ย
เธอลองทาดูสิ เธอสวเออเธอตาดิเป็นลิปมันนะ
ก็
<laughs>
ไปติด
เปลี่ยนสีไหม
ไม่เอาพอแล้ว
ทำดีๆนะเออโอเค
อันนี้ก็น่าจะเป็นลิปเหมือนกัน อันสุดท้าย
นั่นคืออะไร
อะไรวะน่าจะเป็นกล่องของขวัญนะเนี่ย
ไม่ใช่
ตัดเลยตัดเลย
เออตัดเลย
อะไรวะสั่ง
ตัวไหนลองใส่ได้นะคะ
เธอบ้าป่ะสั่ง น้ำยาปรับผ้านุ่ม อ๋ออันนี้น่าจะเป็น
เธอคิดว่าเป็นอะไร
ที่เขียนคิ้วนี่ไงฉันว่าแล้ว
มันคืออะไร
มีกระจกด้วย นี่อ้าวทำไมมันยังมืดเหมือนเดิมเลย
<laughs> อันนั้นคือ ลิป อุ๊ยข้างในมีอีกชั้นด้วยเหรอข้างในมีอะไรอ่ะข้างล่างคืออะไรอ่ะมีสองชั้นเหรอ
ชั้นเดียว นี่เป็นลิฟต์ป่ะ
อืม
น่าจะเป็นลิฟต์ แต่ฉันจะใส่เข้าไปไง
งานสองชั้นเหรอหรือว่าชั้นเดียว
ไม่รู้ดิชั้นเดียวแล้ว แล้วเนี่ยเอาอะไรทา
มือ
เนี่ยเหรอ
เออไม่ใช่เออเออ
เนี่ยเหรอ
เออ
เนี่ยเนี่ยเหรอ
<laughs> ใช่
ใช่เหรอ
เออทาตา
โอ้ไม่ดีอ่ะก็เปื้อนมือหมดดิ
เออก็เพื่อนหมดอ่ะดิ
โอ้ไม่เอาทีนี้แล้ว
อืมสรุปมีอะไรบ้าง
มีแค่นี้แหละ มี
อันนั้นชั้นเดียวเนาะ เปิดข้างล่างไม่ได้แล้วเนาะ
อันเดียว ได้
มา no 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 อย่าอย่าอย่า
แล้วก็ <laughs> พอจบ
<laughs> โอเคจบการรีวิว
มีแป้งเทคแคร์
<laughs>
แล้วก็ ไฮยีน
ไฮไลท์
ไฮไลท์มีแค่นี้แหละตลกอ่ะ
อ่าโอเค
สั่งน้ำยาปรับผ้านุ่มมาทำไมวะ